You are facing a cluster! Where are the rest of us? If you like weirdos, the best spot to hide a leaf.
ก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปผมทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมอ่า Mobile Legends เช่นเคย ดูก็รู้ว่า Mobile Legends นะนะ กับสกินของน้องกลูนะครับ แทง แทง แทงล่าสุด แทงตัวล่าสุดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครมาเรียนลมเลย อืม จะเอายังไงดี นี่ แล้วเราก็เจอกับชูสกินใหม่นะ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ โอ้ยสวยจัง อุ้ยฟังเสียงดิ อู้ ประมาณหกร้อยเพชรนะที่ผมดูราคามา หกร้อยเพชรกว่า ตายละ <laughs> เรียบร้อย ทีมเราไม่มีใครกด carry มาเลยอะ เอาฟาร์มาสองตัว ไม่กด carry มาสักตัว ชูทีมเราก็เป็น skin ใหม่เหมือนกันนะ <coughs> อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคลิปตัวเมื่อกี้มันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันโยนมาเหรอ ได้ยังไงวะ งงมาก <coughs> ไม่มีใครขึ้นมาเลนบนจริงๆอ่ะ นี่เราเป็นลมนะเฮ้ย เราไม่มี damage นะเพื่อน อุ้ยมีการขี่สเก็ตบอร์ดด้วยอ่ะ นี่นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยขี่สเก็ตบอร์ดโดดมาเลยอ่ะ เอ้า ทำไมไม่โดดใส่อ่ะ
มีการ มีการผล
ทำไมอยู่ใกล้เฮลเคิร์แล้วแหลกจัง ขอกลับก่อนแล้วกันนะ อุ้ยมีท่าวาร์ปด้วยอ่ะเป็นการนอนอ่ะ <laughs> ดูน้องนั่งลงแล้วก็นอนอี สรุปคือไม่มีใครที่จะขึ้นมาเลนบนจริงๆนะ เราเล่นเป็นนักเวทเลยดีไหมเฮ้ย ออกไอเทมใหม่เหรอ เฮ้ยน่าจะเหมาะว่ะ ลองดูไหมเอานี่นะ ลองนี่ก่อนเลยอ่ะ โอ้ย คิดว่าผมจะกลัวคุณพี่เหรอครับ ตุ้ม ตุ้ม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 เฮ้ย ไม่กลัวหรอก ผมแยกร่างได้ วาร์ปกลับไปแล้วอะปล่อยมันกลับไปเถอะ เฮ้ยอย่ากระตุกสิเฮ้ย เราจะออกของเวทนะตอนนี้ ไม่งั้นเราสู้ชูไม่ได้แน่นอน <laughs> เออ ชูโดนอลูกาดฟันเหรอ เกือบไปละ เรายังมี ultimate อยู่นะแกคนดีเรายังมี ultimate อยู่นะแกคนดี เอ้า เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันทำไมมันเตะเราไม่ไปวะ เฮ้ยงงมากเลยมันเตะเราไม่ไปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย ได้เหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ล้างบัฟนะ มันเป็นเกาะสะท้อนนะเพื่อน เดี๋ยวรอ ultimate อีกรอบนึงเลือดเราจะได้เด้งเยอะๆหน่อย ให้มันวาร์ปกลับไปเลย เอามาเลยเพื่อน บวก มูลันเซลอส แย่ละ มันเอาจริงๆเหรอวะ เอ้า แย่มากเลยอะ ปั๊มฉันแตกแล้ว จริงไม่มีใครขึ้นมาเลนบนจริงๆ <laughs> แย่งกันฟาร์มไม่พอไม่มีใครมาช่วยกูเลย โคตรเซ็ง นี่ไง ปึ๊บ อย่าเตะเขา นี่ โอ้ยโอ้ยตีแรงมาก โอ้โห ไม่มีใครขึ้นมาจริงๆขนาดเมจยังไม่ขึ้นมาแก๊งเลย เราเป็นแท้งตกอับไปแล้วตอนนี้ <coughs> ทีมอย่างนี้ขออย่าให้เจออีกเลยนะ กราบบอนต่อมณฑล อย่าส่งคนแบบนี้มาให้กลูได้เจออีกเข้าใจไหม ก็ไม่มี damage เลยอ่ะ จังเวท เอาเป็นอะไรดีอะต่อจากเนี้ย เป็นนี้แล้วมะ ละ ชูน่าจะ น่าจะยังอยู่ ชูตีแรงมากเลยอ่ะดูดิ ชูกว่าจะมาเอ้ย ป้อมพี่แหกไปแล้วไม่เห็นแล้ว แล้วคือดู ไม่มีความใจเย็นเลย เนี่ยขึ้นมาก็ตอนที่เราแบบ รู้สึกหดหู่สุดๆแล้วอะ คือมันไม่ใช่ที่ที่พวกคุณควรจะมาแล้วอะใช่ไหม คือมันไม่มีป้อมแล้วอะ ถอยได้ถอยนะ <coughs> บอกแล้วถอยได้ถอย
The best spot to hide a leaf.
ตายซะเถอะแก ฉัน ได้แก้แค้น ชูแล้ว นี่ แล้วป้อมนี้ก็จะได้แหกสักที เรียบร้อย ชิบหายละ ไปก่อนเด้อ ชู ชูอย่าทำอย่างนี้ชูถอยออกมาก่อน <laughs> ชูถอยออกมาก่อน เราไม่น่าเข้าไปช่วยชูเลยน่าจะปล่อยให้มันตายอยู่ตรงนั้น ชูแรงมากเลยอะ ชูแบบว่า เตะปุ๊บคือตาย แรงอะไรขนาดนั้น แล้วคือเสียงเอฟเฟกต์ skill คือแบบ ปังมาก ดูดิ ได้เห็นแล้วฟินมากเลยอ่ะ มันเป็นเสียงแบบว่า มันเป็นเสียงล้ำยุคอ่ะ เรียบร้อย มา เดินทางไปด้วยกัน เธอไม่เห็นหรือไงวะเพื่อน เพื่อนอยู่ตรงนี้เยอะแยะ ทำไมถึงไม่ช่วย ฮะ อ้าว <laughs> เราจะเปลี่ยน item ได้ยังวะ ไม่รู้เราออกของแบบนี้ไปแล้ว ก็ไม่มีใครขึ้นมาช่วยเรา เราก็ต้องออกของ damage ปะ ไม่งั้นเราเคลียร์เลนไม่ได้ เราไม่มี damage เลย
บอกเลย คุณโอเวอร์บอกว่า
ใจเย็นนะ
โอ้ยแต่เนี่ย
เห็นได้ไงว่ามีคนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวปฏิติด เดี๋ยวปฏิโต
เอ๊ะเขาเขามีอะไรกัน
เลนล่างแหกแน่นอน เชื่อพี่
ไม่รู้
เรียบร้อย <laughs> ทีมออเลนบนเนี่ยเลนบนทีมมันก็แหกเหมือนกันนะ ได้ได้อยู่ ชูกำลังขึ้นไปว่ะ เอาจริงๆทีมมันไม่มีชูก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนี่หว่า เออพอไม่มีชูทีมมันก็ไม่ได้โหดอะไรเลย โหดที่ชูตัวเดียว โอ๊ย เราต้องเหยียบให้ได้สักตัวหนึ่งแหละ โอ้โห ขึ้นไม่ทัน ขึ้นไม่ทันจริงๆ ฟาร์มได้ถูกจังหวะมากเลยลูก พอเขาบวกกันก็ไปฟาร์ม พอเขาไม่บวก ให้เข้าไปบวกอยู่คนเดียวอ่ะ โคตรงงอ่ะ ป้อมกลางเราก็แหกกันอ่ะ ไม่มีใครมากันเลยอ่ะ ไม่ได้หรอ ไม่ได้อีกแล้วหรอ
มามามา
สู้เซเลน่าไม่ได้หรอ อะไรวะงงมาก เฮ้ย เล่นยังไงอ่ะ ฟาร์มยังไงให้เข้าหาเซเลน่าไม่ได้อ่ะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าพี่ damage แรงนะ แต่พี่ตายแล้ว พี่ตายไปแล้วตอนนี้ <laughs> ชูตีแรงมาก ไม่ได้อีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำไม เอ้ย ไม่อยากจะด่าจริงๆ หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดกับ เฮลเคิร์ด เฮลเคิร์ดทำอะไรไม่ได้เลย เฮลเคิร์ดแบบว่าเป็น assassin ที่ไร้ประโยชน์มากเลย อุตส่าห์แทงให้แล้วอะ
ไปจำ ก็
เรียบร้อยได้คิวไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ลากได้ด้วยว่ะ โอ้โห ปัง ปังมาก แล้วทำไมมุมกล้องเราสูงจังวะ อ๋อ คิดไปเอง น่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันจะตีหลอดทำไมน่ะ เซเลน่าเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ ไปไหน เอาค้างไปแล้วว่ะ <laughs> ได้คิวอีกแล้วอุ้ย รู้สึกมันมือมากเลยกลู กลูแบบว่ามันมือมากเลยอ่ะ เรียบร้อยเลย คือเล่นกลูออกสายเวทอย่างนี้ก็โหดดีเหมือนกัน <laughs> ไม่แนะนำให้ออกนะจ๊ะ เพื่อน เพื่อนจ๋า ช่วยด้วย โอ้ ปิงไปแล้วมึง
เอ้า เฮ้ย ฮัลโหล
เฮ้ย มาแล้ว
มีทิชชู่เปล่ามีทิชชู่เปล่า
เพื่อนรีบๆกลับมาดิ กลูจ๋า ฮัลโหล กลูสวัสดีครับ ได้ยินไหม โอเค เดี๋ยวนะ เป็นปัญหาอย่างมากเลยกับการที่อยู่ๆก็แหลก คือมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อะ มันไม่ควรมีอยู่ด้วยซ้ำ มาละ เฮ้ย ทีมมันได้หลอด บ้าละ บ้าไปละ เรามาไม่ทันอ่ะ เนี่ย มันแหลกได้ถูกจังหวะมาก ความแหกไหมน่ะ เอ้ย แหกอยู่ว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มขายไอเทมทิ้งแล้วนะ ตีมัน ตีมัน ตีเพื่อนตัวเองซะ หนี <laughs> เรียบร้อย ชูคงด่าในใจอ่ะ มึงจะตีกูทำไมวะ อีสัตว์ดิ มีเพื่อนทรยศก็อย่างนี้เลยนะ สกินสวย มันไส้ ไม่ไหวจริงๆ สวัสดีทุกคน สวัสดีลันสลอต สวัสดีครับ ลันสลอตจะตีเราเหรอ ลันสลอตทำแบบนี้ไม่ได้นะลันสลอต
เอาหมดเหรอ ระเบิดลูกเดียวนี่คือหมดเลยเหรอ
ทุบมันลูก ได้ไหมน่ะ ป้อมตี ป้อมแหกอยู่อะ อย่างนั้นก็ป้อมแตกอยู่ปึ๊บ อย่าเพิ่งกระตุกเพื่อนเฮ้ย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  แย่ละ แย่ละ คือเกมแคสมากเลยตอนเนี้ย
อ๋อไม่
เย่ กลับมาละ กว่าจะกลับมาใช้เวลาเป็นสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยไม่ถึง รอเล่น
เล่นเก่ง
ไม่ถึงนะครับผม เย้
มากเลย
เกือบตาย โอ้ย ตั้งแต่ที่กระตุกเมื่อกี้ก็คือรอมาโดยตลอดนะ โอ้ย หลังจากเปลี่ยนจาก Wi-Fi มาเป็นอินเทอร์เน็ตนี่มันกระตุกบ่อยมากเลยอะ แต่ว่าก็ชนะมาได้นะครับ ขอดูเหรียญหน่อยดิ อุ้ยได้เหรียญทอง <laughs> ที่ดีใจเพราะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า
หายใจเข้า
กลูเนี่ย
ว่า
ผมเพิ่งเคยเล่นเป็นตาที่สอง คือตั้งแต่เล่นรีวิวตั้งแต่มันเข้ามาตอนที่มันยังไม่สำเร็จเสร็จรูปร่างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถโกงอ่ะ
นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมเล่นต่อจากนั้น และไอเทมก็คือออกมั่วมากนั่นเองอุ้ย ถ้าไม่ติดที่ว่าเกมมันกระตุกนะ ผมได้ วี พี ไปแล้ว นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยนะฮะ รักคนดูทุกคนเลยนะครับผม บ๊ายบาย